สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาส่งภาพหรือวิดีโอนะครับจากมือถือเครื่องหนึ่งไปมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องส่งนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องรับนะครับ โดยการใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ Send Anywhere เราต้องโหลดไว้ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องส่งนะครับ เราเข้าไปเลย การส่งนะครับมันจะมีด้วยกันหลายแบบนะครับ วิดีโอที่เกิน ห้า นาทีใช่ไหมครับ เราส่งไลน์ก็ไม่ได้แล้วเขาเพราะว่าเขากำหนดแค่ ห้า นาทีใช่ไหมฮะแต่ทีนี้อันนี้วิดีโอที่เกิน ห้า นาทีนะครับ เราสามารถที่จะส่งด้วย Send Anywhere แล้วก็เร็วมากเลยนะครับ เรามาดูนะครับรับกับส่ง เพราะว่าเครื่องนี้เราจะเป็นเครื่องส่งใช่ไหมเรากดส่งนะครับ และทีนี้จะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะครับ ของผมเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้นะครับวิดีโอของผม ห้า นาทีกับ สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะส่งไลน์ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะตัดทอนนะครับ ทีนี้เรามาส่งด้วยนะครับ เราก็ติ๊กไปข้างหน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้เห็นไหมครับ ส่ง และหลังจากนั้นเขาก็จะให้รหัสและสแกน คิว อาร์ Code ไว้ เราต้องใช้ภายใน สิบ นาทีนะครับ ทีนี้เราไปดูที่เครื่องรับบ้างนะครับ เราก็กดไปที่ send anywhere นะครับ และนี่เป็นเครื่องรับใช่ไหมครับ เราต้องมากดที่ตรงรับตรงนี้นะครับ และทีนี้เราจะใส่รหัสตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะสแกน คิว อาร์ Code ผมว่าเราสแกน คิว อาร์ Code ง่ายกว่านะครับ เราก็กดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วเราก็เอามาสแกนเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็โหลดให้เราแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ จริงๆอ่ะผมจะส่ง Google Drive ด้วยนะครับ Google Drive ก็สามารถที่จะส่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์การใช้ Send Anywhere ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วพอเขาโหลดเสร็จนะครับ เขาจะไปเซฟในแอปรูปภาพของเราอัตโนมัติเลยนะครับ เราเข้าไปนะ อันนี้เครื่อง iPhone นะครับ เขาจะมาเซฟตรงนี้ให้อัตโนมัติเลย เราสะดวกที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความละเอียดของวิดีโอหรือรูปภาพอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าผมสังเกตด้วยตาเปล่าแล้วคือเขาก็จะไม่ drop ลงนะครับ นี้นะครับผมว่าเหมาะมากเลยนะครับ ที่จะส่งวิดีโอหรือรูปภาพนะครับ จากมือถือหนึ่งไปอีกคือมือถือหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ